สวัสดีครับพี่น้องครับผม ต้อนรับสู่ สวนปั้นฝันเกษตรอินทรีย์ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งอาชีพใหม่ของสวนเฮาครับผม กะ ตัวนี้ต้องขอบคุณนะครับ รัฐบาลนะครับ ที่ให้เงินซอยเหลือ เยียวยานะครับ อาชีพมานะครับ 15,000 บาทนะครับ ตัวนี้ บ่ได้ใช้นำเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยเงินหมื่น ก็ได้เอามาซื้อแบะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ เอามาซื้อแบะได้ตัวแม่ 4ตัวแม่สาวครับ ได้แม่สาว4ตัวได้ พ่อตัวนึงพ่อก็เป็นพ่อหนุ่มเหมือนกันครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง บ่ทันใหญ่ปานใดดอก กำลังเป็นมึน <laughs> หาลูกสาวพาลูกสาวมาเล่นครับ เข้ามาลูกเข้ามานี่แหละครับ อัน5ตัวครับ 15,000 บาทว่าซั่น เบิดแอนแซนพี่น้อง บัดนี้สิไม่เบิ่งว่า 15,000 บาทนี่เฮาลงทุนเฮ็ดเลี้ยงแบะได้ย้อนเพิ่นบอกว่าซั่นอันนี้เถียงนาครับพี่น้องเถียงนาตะกี้นอนอยู่นี่ล่ะผม นอนบัดนี้ก็มันไล่ที่นั่นแล้วแบะเจ้าของได้ไปหาปลุกอยู่ไหม อันนี้ก็ให้แบะครับ ม้างออกนะครับม้างออกแล้วก็ พอดีครับได้ลวดตะข่ายตัวนี้มานะครับลวดตะข่ายอันล้อมนี่แหละครับ อัน ป้าเพิ่น ให้มาแล้วครับ ก็ประมาณ จักเมตรเท่าๆเบิดเนี่ย
จากสองม้วนนะ
สิบ่วาง30เมตรอยู่บ่ครับ ว่ามัน30เมตรนี่แหละครับอันนั้นก็โรงเรือนเก็บปุ๋ยครับก็ตีล็อกไว้บันไดก็บ่อยากฟังหรอกครับหาหมุนหาซอกเขาไปจนได้ นะครับเบิ่งภาพเบิ่งบรรยากาศยามแลงครับฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู เป็นตาตกจะตกบ่มื้อนี้ ครับเลี้ยงไก่เลี้ยงกาไว้นำกันนี่แหละครับกับแบะ อันนี้ก็ โดยเฉลี่ยแล้วก็ลงทุนไป 15,000 บาทแล้วครับพี่น้อง นะครับ ก็ลองเบิ่งครับอาชีพง่ายๆที่ ครับผม เดี๋ยวพอพาเพิ่นเบิ่งแบะก่อนลูก นะครับก็ลองเบิ่งครับเพราะว่าเพิ่นว่ามันเลี้ยงยากผมก็ว่าบ่ยากแล้วอัน หญ้าก็เต็มสวนอยู่เนาะครับ หญ้าก็เต็มสวนอยู่เกี่ยวขึ้นมาให้ มื้อนึงทำงานกับมันนี่ บ่ฮอดมื้อละ10นาทีส่ำนี้ครับ ยามมื้อเช้าก็มากวาดขี้มันออกนะครับกวาดขี้มันลงออกเอาไปใส่ต้นไม้ต้นไหลเฮาเนาะแล้วก็ เอาไปใส่ต้นไม้เฮาแล้วก็ ล้างครับทำความสะอาดจักหน่อยนะครับเอากากน้ำตาลฉีดนะครับอันนี้เป็นกากน้ำตาลนะครับ ก็บ่มีกลิ่นนี่แหละครับก็บ่มีกลิ่นอาจสิมีอยู่ล่ะแต่ว่าก็บ่แห้งครับกินค่อยๆ ครับยามมื้อแลงก็สุมไฟอุดยุงให้คือเฮาเลี้ยงงัวนี่แหละครับ นะครับ นี่นะครับ ไอ้ที่ว่าอยู่ในป่ายางป่าไม้ป่าเฮานี่นะครับ ก็มีหญ้าเต็มสวนอยู่ครับพี่น้องนี่ครับ ก็เป็นการวิธีกำจัดหญ้านะครับ ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับคอกแบ้เฮานะครับ ครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่ขอกดเข้ามาเบิ่งมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขอลาไปก่อนส่ำนี้นะครับผม โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม ปามี่ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะลูกเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบายคนดูหน่อยเร็ว บ๊ายบาย โอ้ย <laughs> นี่นะครับ